สีสันก็ถือว่าสวยงามครับท่านผู้ชม น้ำซุปสูตรฮาลาลที่นำมาแจกกันในวันนี้นะครับนี่นะฮะ สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับที่จะนำสูตรเมนูการทำอาหารมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นประจำนะครับ
Okay.
วันนี้ก็จะเป็นการนำสูตรน้ำซุปสูตรฮาลาลทานได้ทุกเชื้อชาติศาสนาใช้กับเป็น เกี๊ยวกุ้งหรือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต่างๆที่เป็นฮาลาลนะครับครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมต่างๆแล้วก็วิธีการทำว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมหลักๆก็จะเป็นไก่นะครับสะโพกไก่ แล้วก็ไก่แก่แล้วก็จะเป็นขาไก่นี่นะครับท่านผู้ชมก็ประมาณอย่างละครึ่งกิโลตัวรสชาตินะครับก็จะเป็นผงชูรสสิบห้ากรัมนะครับเกลือสามสิบกรัม เป็นผงปรุงรสไก่นะครับสามสิบกรัมแล้วก็จะมีเป็นซอสปรุงรสสามสิบกรัมแล้วจะเป็นน้ำตาลกรวดสามสิบกรัมแล้วก็จะมีเป็นน้ำกระเทียมดองหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับส่วนตัวรสชาตินะครับพริกไทยเม็ดขาวนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็จะมีกระเทียมกระเทียมกลีบใหญ่นะครับกระเทียมจีนนี่นะครับแล้วก็รากผักชีแล้วก็จะมีหัวไชเท้าประมาณหนึ่งหัวนี่นะครับเราก็นำหม้อซุปเรามาตั้งนะครับเติมน้ำอยู่ที่หกลิตรเปิดไฟนะฮะเดี๋ยวเราก็ลง ไก่ลงไปเลยไก่แก่นะครับ ครึ่งกิโลอันนี้ผมเกินครึ่งกิโลนะครับลงเป็นสะโพกไก่ลงไปครับครึ่งกิโลท่านผู้ชม ตามด้วยขาไก่นี่นะครับ ครึ่งกิโลนะครับ น้ำซุปเรานะครับก็ตุ๋นมาประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับก็คอยช้อนฟองออกเรื่อยๆนะครับนี่นะฮะอย่าให้น้ำซุปเดือดจนเกินไป แล้วก็อย่าให้เบาจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวน้ำซุปจะไม่ใสนะครับ นี่นะฮะเราก็จะมาลงรสชาติกันเลยครับผงชูรสนะครับลงไปเลยท่านผู้ชมตามด้วยเกลือครับลงไปเลยครับผงปรุงรสไก่นะฮะลงไปครับ น้ำตาลกรวดครับ ซอสปรุงรสลงไปครับ ท่านผู้ชมจะใช้เป็นโชยุก็ได้นะครับท่านผู้ชม หอมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำกระเทียมดองนะครับลงไปเลยครับ ตามด้วยเครื่องเทศชุดสามเกลือของเราลงไปครับ สุดท้ายก็จะเป็นหัวไชเท้าลงไปนะท่านผู้ชมนี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะตุ๋นน้ำซุปเราต่ออีกประมาณ สี่สิบห้านาทีท่านผู้ชม ตุ๋นต่ออีกสี่สิบห้านาทีแล้วก็คอยช้อนฟองออกเรื่อยๆนะครับน้ำซุปจะได้ใสลงมากนะครับนี่นะครับ ช้อนออกอย่างนี้นะครับ น้ำซุปเราก็ตุ๋นต่อมาอีกสี่สิบห้านาทีก็ได้แล้วนะครับนี่นะฮะ ดูสีสันนิดนึงครับนี่นะครับท่านผู้ชม สีสันก็ถือว่าสวยงามครับท่านผู้ชม น้ำซุปสูตรฮาลาลที่นำมาแจกกันในวันนี้นะครับนี่นะฮะ หน้าตาชัดนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ชมคลิปแล้วชอบถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ รวมถึงกดติดตามให้กับเชฟชาติด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ต้อง ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ